กินขนมครับทุกคน
ไหน
เมื่อขนมอะไรเดี๋ยวให้ดูนี่ เดี๋ยวแกะกันนะ ช่างแต่ถ้าแกะ วันนี้เฮ็ดเป็นแล้ว แกะอีก แกะอีก มันแกะสามด้านเลยนะทุกคนนะ เปิดนี่ เปิดเรียบร้อยทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ เราจะกินสักหนึ่งชิ้นก่อนนะ น่าจะหวานเพราะว่าเป็นไส้อะไร ไส้สีทองทอง ฝอยทอง ปึ๊บ นี่ ไปเอาช้อนก่อน เดี๋ยวมานะ มาละ นี่ ตักเข้าไป ตักมันตักแบบมาม่า ตักกับข้าวอะทุกคน เค้กก็นุ่มๆ นะครับ ส่วนฝอยทองก็รู้ๆ อยู่ก็หวานๆ จับกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย รสชาติก็เหมือนเค้กค่ะทุกคน แต่กินแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบหน้าที่เป็นพวกแบบเค้กส้มเค้กกาแฟนะ หวาน เค้กอร่อยกว่านะ